สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nikki in Switzerland อีกแล้วนะคะ ก็ Happy Friday นะคะ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่สวิตเซอร์แลนด์แล้วนิกกี้ก็เพิ่งเรียนเสร็จแล้ว แล้วก็กำลังจะเตรียมตัวนะคะ ไปเติมขนตาค่ะ ตอน2โมงครึ่งนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงแล้ว อยากจะมาอัปเดตก่อนนะคะ เรื่องงานครั้งที่แล้วที่นิกกี้แจ้งไปว่ากำลังรอ HR อยู่ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ขอขอบคุณก่อนเลยนะคะ ทุกคนที่เป็นกำลังใจให้นิกกี้นะคะ ถ้าใครอยู่สวิตเซอร์แลนด์ก็จะรู้เลยนะคะ ว่ามันไม่ง่ายเลยที่คนไทยอย่างเราเนี่ยกำลังจะหางานนะคะ ถ้าเราไม่ทำงานร้านอาหารหรือร้านนวด ครั้งที่แล้วถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปนะคะ ก็กลับไปดูได้นะคะนิกกี้อัปเดตว่ากำลังหางานอยู่นะคะ เราไม่ได้ยินกลับจาก HR ใช่ไหมคะ เราก็เลยต้อง follow up แต่ในช่วงเวลาเนี้ยเรารู้อยู่แล้วว่าเราไม่ได้งานแน่นอน เพราะว่าถ้าบริษัทไหนสนใจเราเนี่ยเขาก็คงจะติดต่อหาเราเลยใช่ไหมคะ เราก็ได้คุยกันเมื่อวันอังคารนะคะ ทุกคน เอ้ยเมื่อวันจันทร์ค่ะ เราได้คุยกัน แล้วเขาก็เลยบอกว่าเออฉันขอโทษเลยนะเออฉันชอบเธอมากเลย แต่ว่าพอพวกเรามาคุยกันแล้วอ่ะคือมันติดเรื่องภาษาจริงๆ เพราะว่าร้านเนี้ยมันเป็นร้านใหญ่นะคะ เขาต้องการคนที่พูดภาษาเยอรมันแบบเก่งมากๆนะคะ ก็เลยไม่ฟิตตรงนี้ ตอนแรกนิกกี้ก็เลยคิดว่าเราคงจะได้ทำที่สนามบิน เพราะที่สนามบินเนี่ยจะเป็นร้านเล็กๆนะคะ แล้วส่วนใหญ่แล้วพูดภาษาอังกฤษมันก็โอเค เพราะว่ามันอยู่สนามบินเนาะ แต่ว่า position เนี้ยค่ะทุกคนมันเป็น position แบบ 100%เราทำงานร้านใหญ่ของเขาค่ะ เขาก็เลยต้องการคนที่พูดภาษาเยอรมันเก่งนะคะ เราก็เลยแบบโอ้นอยมากเลย แต่ว่าเราก็ต้องแบบ positive ไว้ก่อนใช่ไหมคะ นิกกี้ก็โอเคไม่มีปัญหาอะไร เราก็ friendly กับเขา แล้วก็ให้เกียรติเขาเนาะ เราก็เข้าใจเขานั่นแหละว่าเออเขาต้องการคนที่พูดภาษาได้ คนเราอะเนาะพอมันไม่ได้งานมันก็ต้องรู้สึกนอยนิดนึง เราก็ต้องแบบโทษตัวเองว่าเราไม่เก่งพอหรืออะไรแบบนี้แต่ที่ไหนได้เออมันเป็นเรื่องภาษากี้ก็ไปดูงานที่อื่นนะคะ ทุกคนคือเขาก็เขียนหมดเลยนะคะว่าภาษาเยอรมันต้องได้ อย่างน้อยอะเลย B2 ทีนี้เราก็เลยมาตั้งสติใหม่นะคะ ก็เลยมาแบบว่าโอเค งั้นเดี๋ยวนิกกี้จะตั้งใจเรียนภาษาเยอรมันถึง B2 แล้วค่อยหางานอีกทีนึง เพราะว่าเราก็ไม่ได้รีบขนาดนั้นนะคะ แล้วนิกกี้กับแฟนก็เลยมานั่งคิดว่าเดี๋ยวเราจะไป holiday กัน เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วทุกเดือนมีนาเนี่ยแล้วก็ช่วงอีสเตอร์เนี่ยเราจะชอบไปเที่ยวกันนะคะ เราก็เลยคิดว่าเราจะไปกลับไปประเทศไทย แล้วก็ไปญี่ปุ่นหรือเกาหลี แล้วเราก็ชอบไปช่วงนี้เพราะว่าอากาศมันหนาวมาก เราก็จะแบบหนีความหนาวเนาะพอกลับมามันก็เริ่ม summer แล้วอะไรแบบนี้ก็เลยดูตั๋วเครื่องบินดูโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนก็ไม่ได้คิดอะไรมาก พอวันพุธมานะคะนิกกี้ไปเรียนปุ๊บไปออกกำลังกายกลับมาบ้านแล้วกำลังนั่งทำการบ้านอยู่ทุกคน HR เขาโทรศัพท์กลับมาหานิกกี้นิกกี้ก็แบบเฮ้ยโทรมาทำไม ก็เลยแบบรับใช่ไหมคะ แล้วเขาก็ฉันขอเวลาเธอสัก2 นาทีได้ไหมเธอว่างที่จะคุยกับฉันไหมอะไรอย่างเงี้ยนิกกี้ก็บอกเออไม่เป็นไรว่างสิฉันกำลัง นั่งทำการบ้านอยู่พอดีเลยกำลังแบบพยายามเรียนภาษาเยอรมันอะไรเงี้ยเขาก็หัวเราะแล้วเขาก็เลยบอกว่าพอดีว่าพวกเราอ่ะมันนั่งคิดดูแล้วอะไรอย่างเงี้ยพวกเราอ่ะชอบเธอมากๆเลยแต่มันติดแค่เรื่องภาษาจริงๆเธอคิดว่ายังไงหรอถ้าเธอมาลองทดสอบงานสักวันหนึ่งวันศุกร์นี้เธอว่างไหมถ้าสมมติภาษามันมีปัญหามากเราก็คงโอเคอย่างน้อยเราพยายามแล้วแต่ถ้ามันไม่ได้แบบมีปัญหาเยอะขนาดนั้นเราก็อาจจะแบบรับเธอได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราชอบเธอมากเลยเธอสามารถทำอย่างอื่นได้ด้วยไม่ใช่ขายอย่างเดียวอะไรแบบนี้ที่คิดว่า opportunity อันเนี้ยมันก็ดีสำหรับทั้งสองฝ่ายเขาก็เลยแบบเห็นด้วยอะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าเขาเสียดายมากเลยถ้าสมมติว่าเขาคือไม่ให้โอกาสนิกกี้อีกสักรอบหนึ่งก็แบบแอบดีใจมากเลยนะคะทุกคนแต่ว่าเราก็ต้องแบบว่าไม่มี high expectation นะคะไม่อยากมีความหวังอีกแล้วเพราะว่าครั้งที่แล้วเรามีความหวังไว้เยอะมากพอเราถูก rejection เนี่ยเราก็รู้สึกนอยเลยอะค่ะทุกคนเนาะนิกกี้ก็เชื่อว่าทุกคนก็น่าจะประสบการณ์แบบนี้เนาะแบบหางานแล้วเราอยากได้งานนี้มากแล้วเขาไม่รับเราก็ต้องรู้สึกนอยจริงปะเราก็ต้องแบบโทษตัวเองว่าเราไม่เก่งพอหรอเราพูดอะไรผิดไปหรือเปล่าโอ้โหแบบมันคิดเยอะมากเลยช่วงนั้นน่ะนิกกี้แบบ energy ไม่ดีเลยอะค่ะแล้วเราไม่ชอบ negative energy อะค่ะทุกคนนิกกี้ก็เลยแบบโอเคเริ่มใหม่เริ่มความคิดใหม่พอเราเริ่ม happy ปุ๊บเขากลับมาหาเราอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบ oh my god นี่แหละค่ะทุกคนก็อยากจะมาอัปเดตตรงนี้นะคะเดี๋ยวนิกกี้ก็จะมาเล่าว่าให้ฟังอีกว่าจะเป็นยังไงนะคะรู้สึกว่าจะเริ่มตอน2โมงเย็นถึง5โมงเย็นนะคะ3ชั่วโมงเราก็อย่างน้อยมีเสาร์อาทิตย์นี้เพื่อที่นิกกี้จะ prep ตัวเองนะคะแล้วก็พยายามฝึกภาษาให้มากขึ้นหรือทำ role play หรืออะไรก็แล้วแต่นิกกี้ก็จะเตรียมพร้อมสำหรับวันจันทร์ก็ weekend นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะแต่ว่าวันนี้พอไปต่อขนตาเสร็จแล้วก็จะไปเจอเพื่อนในเมืองนะคะแล้วก็จะไปกินข้าวกันค่ะแล้วก็วันอาทิตย์ก็จะไป paddle tennis กันนะคะถ้าไม่ได้ไป paddle tennis เราก็ไปหาอย่างอื่นทำกันนะคะแล้วอาทิตย์หน้าก็จะเป็นวาเลนไทน์ใช่ไหมแล้วนิกกี้ก็จองร้านสเต็กเรียบร้อยแล้วนะคะโอ้โหทุกคนเชื่อป่าวว่านิกกี้จองร้านนี้ไปตั้งแต่2อาทิตย์ที่แล้วเราเกือบเต็มอะค่ะโชคดีเขามี2สาขานะคะเพราะว่าสาขาใหญ่ของเขาเนี่ยมันเต็มหมดเลยนะคะเขาจองกันแบบ1เดือนล่วงหน้าแล้วอะค่ะเราก็จะไปดินเนอร์กันนะคะอาทิตย์หน้าไปวันวาเลนไทน์เพราะว่าปกติแล้วนิกกี้กับแฟนไม่ค่อย celebrate อะไรกันนะคะก็เลยบอกกับแฟนปีนี้ว่าเราไป Valentine date กันดีกว่าวันนี้กลับมาใช่ปะแล้วนิกกี้ก็เจอแพ็กเกจอันนึงนิกกี้ก็บอกเฮ้ยแพ็กเกจนี้ของแฟนนิกกี้นี่ก็เลยหยิบขึ้นมาแล้วทุกคนนิกกี้ก็เลยแบบว่าขอเปิดได้ไหมเพราะว่าเราเป็นคนที่ชอบเปิดกล่องมากใช่ป่ะแล้วนี่มาแบบนี้ค่ะทีเนี้ยนิกกี้ก็เลยบอกโอเคนี่ของเธออะไรเหรอฉันขอเปิดได้ไหมปกติแฟนก็จะให้เปิดทุกอย่างแล้วนางบอกไม่ได้อันนี้เธอต้องเก็บไว้วาเลนไทน์ถึงจะเปิดได้แล้วทุกคนนิกกี้เป็นคนที่ไม่ชอบเซอร์ไพรส์ไม่ชอบรออะค่ะแล้วเรายิ่งเห็นว่ากล่องเนี้ยมันมาถึงแล้วแล้วมันวางไว้ตรงห้องนั่งเล่นทุกวันนะทุกคนแล้วมันก็แบบอยากจะแกะแล้วอยากจะรู้ว่ามันคืออะไรอะก็โอเคเดี๋ยวนิกกี้จะเตรียมตัวไปเติมขนตานะคะเพราะว่าดูสิ มันเริ่มหลุดออกมาแล้ว โอเค ทุกคนเมื่อกี้นี้คือนิกกี้แบบอ้อนแฟนมากเลย แล้วเราก็แบบทายตลอดเลยว่าของขวัญใช่อันนี้หรือเปล่าของขวัญใช่นี้หรือเปล่าจนแบบว่าเขารำคาญใช่ปะเขาก็เลยบอกโอเคงั้นเธอก็เปิดได้เลย ก่อนจะไปทำขนตา เดี๋ยวเรา มาเปิดกันก่อน น่า นิกกี้ไม่เคยคิดเลยนะคะว่าแฟนจะซื้ออะไรแบบนี้ให้อ่ะดูนะ มันเป็นเหมือนเป็น clay อะดูนางซื้อไม่เคยคิดเลยนะคะว่าเขาจะซื้ออะไรแบบนี้ให้อ่ะคือติกอะไรขนาดนั้นนะแต่ทุกคนดูสิคือเราต้องจับมือด้วยกันนะแล้วก็ใส่มือเข้าไปในนี้แล้วมันก็จะแบบแข็งตัวแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนน่ารักมากเลยอ่ะนี่นะคะการทำ
พอต่อขนตาเสร็จแล้วก็ออกมาวิ่งข้างนอกนะคะเพราะวันนี้อากาศดีมากเลยค่ะวันนี้ก็เป็นวันแรกเลยนะที่ออกมาวิ่งข้างนอกเพราะว่าอากาศเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะในสวิตเซอร์แลนด์
แดดออกอากาศดีมากเลย ดูดีมากเลยอ่ะ ดูสิใหญ่มาก
<laughs> Yeah.
Yeah. ใช่เปรี้ยว โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นิกกี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ทุกคนแล้วได้ของมาเยอะมาก 2 ถุงเต็มเลยนะคะ เราจ่ายกันทั้งหมดนะคะ ไปประมาณ 57 แฟรงก์เองอะซึ่งราคาถูกมาก ถ้าสมมติว่าซื้อปริมาณแบบนี้ที่คูปนะคะ ก็อย่างน้อยประมาณ 140-150 แฟรงก์อะค่ะทุกคนแล้วแบบช็อกมากเลยจริงๆนิกกี้กับสามีแบบมองหน้ากันแล้วแบบแต่ก่อนทำไมเราไม่มาที่นี่ ตอนนี้ก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมคนเขาช็อปกันนะคะที่ Aldi และอีกอย่างหนึ่งอะตอนแรกเราก็ไม่รู้ด้วยว่ามันมีของออร์แกนิก ตอนแรกก็แค่คิดอย่างเดียวว่าเออช็อปที่นี่ราคาถูกก็แสดงว่าของเขาก็อาจจะแบบคุณภาพไม่ดีอะไรแบบนี้แต่ว่าจริงๆแล้วพอไปแล้วทุกคนบางอย่างยี่ห้อเดียวกันเขาก็ขายทั้ง Coop แล้วก็ Aldi ใช่ไหมคะแล้วราคามันก็ยังแตกต่างกันอะแต่มันก็ยังมีบางสิ่งบางอย่างนะคะที่ Aldi ไม่มีเราก็ต้องไปช็อปที่ Coop เมื่อตอนกลางวันที่ผ่านมาเนี่ยแฟนก็ไปช็อปที่ Coop นะคะเขาก็ไปซื้อ Plantae ของเขานะคะก็ แฟนนิกกี้ชอบกินอันนี้แล้ว Aldi เขาไม่ขาย แต่ถ้าไปเยอรมันนะคะ เราก็จะพยายามซื้อ ถ้าเราซื้อที่ Coop ก็ประมาณ 6 แฟรงค์แต่ถ้าซื้อที่เยอรมันที่เอริคาทุกคนแค่ 3 ยูโรเองอะค่ะ ซึ่งแตกต่างกันแบบครึ่งต่อครึ่งเลยนะคะ ก็มันก็จะมีบางอย่างแบบนี้แหละที่เรายังต้องไปที่ Coop อยู่ ผมตอนนี้ยุ่งมากเลยเพราะว่าพอไปวิ่งนิกกี้แค่เป่าเฉยๆอะเราไม่ได้ทำอะไรเลย มาดูกัน ว่าซื้ออะไรมานะคะ ได้ขนมปังมา2ชิ้นนะคะ อันนี้เป็นขนมปังวีตแฟนนิกกี้ก็จะชอบกินตอนเที่ยง แล้วก็ซื้ออันนี้มานะคะสำหรับ oven อันนี้ก็จะเป็นแบบ non sticky มันก็จะมีเนื้อสัตว์เป็นเนื้อออร์แกนิกนะคะ แล้วก็เป็น light version ด้วยก็แสดงว่าอันเนี้ยจะมี less fat low fat นิกกี้ถ้านิกกี้จะกินนะเราจะชอบกินแบบว่า low fat มากกว่า แล้วนิกกี้ไม่รู้ว่า Aldi มี อันนี้รู้สึกว่าอันนี้ 300 กรัมนะคะ อันนี้น่าจะราคาประมาณ 9 แฟรงก์นะคะ ถือว่าราคาโอเคนะ เพราะว่ามันออร์แกนิก vegan chicken nugget นะคะ อันนี้เราชอบทานเล่นกันกับแฟนคนละครึ่งนะคะ sweet potatoes แล้วดูทุกคน ชิ้นใหญ่มาก แล้วสวยด้วย คือถ้าใครเคยเห็นนะ แล้วไป Coop มาก่อนแล้วไปดู sweet potato ที่ Coop นะคะ มันจะสีดำแล้วแบบมันจะค่อนข้างเล็กแล้วเป็นแบบ shape แบบมั่วไปหมดตรงบ้างเฉียงบ้าง แต่อันเนี้ยดู sweet potato ดิ สวยมาก นี่นะคะซื้อมา 3 ชิ้น และอีกอย่างหนึ่งที่นี่เวลาซื้อใช่ไหมคะ เราไม่ต้องชั่งเอง เราตอนไปเช็คเอาท์เนี่ย พนักงานเขาจะชั่งทุกอย่างให้เราหมดเลย นี่ซื้อ pumpkin นะคะ เดี๋ยวนิกกี้จะทำอันนี้กินคืนนี้นะคะ ชอบกินมากเลยฟักทอง นี่นะคะบรอกโคลีแอปเปิลนี่ซื้อ spinach มา 2 ชิ้นนะคะ แฟนซื้อพิซซ่า frozen พิซซ่าอร่อยนะคะทุกคน แล้วอันนี้นิกกี้ก็ซื้ออันนี้มาด้วยทุกคนดูสิมันเป็นซีฟู้ดเคยลองกินแล้วครั้งหนึ่งแล้วอร่อยมากนิกกี้ก็เลยซื้อมาอีกนะคะ มัน frozen นะคะ มีหอยนางรม มีกุ้ง แล้วก็หอยเชลล์อีกประเภทหนึ่งอะค่ะ ซึ่งนิกกี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าอร่อยมากเลย แล้วเราก็แค่ต้มกับสปาเกตตี้กิน ซอสก็มีอยู่ในนี้แล้ว แล้วแคลอรี่ค่อนข้างต่ำนะคะ ก็เลยแบบเออมันง่ายดีสำหรับวันไหนที่เราแบบไม่อยากทำกับข้าวนี่นะคะ ซื้อหอม ซื้อเห็ดออร์แกนิกมา 2 ชิ้น แตงกวา นี่ค่ะทุกคนแล้วก็สุดท้ายกล้วย คือ happy มากเลยอ่ะแบบไม่น่าเชื่อว่าถูกมาก ก็โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นิกกี้แบบหิวมากทำ roasted pumpkin กินนะคะ แล้วก็กินแซลมอน แต่นิกกี้จะกินแซลมอนแบบอะไรนะซาชิมิ นี่ เปิดให้ดูนี่นะคะ แต่อันนี้ซื้อมาจากคูมันจะมีอันนี้เป็น high quality แซลมอนเลยนะคะ มันเป็น sushi grade แซลมอนนะคะ ซึ่งอันเนี้ยเราสามารถกินสดได้เลยนะคะ นิกกี้ก็จะชอบล้างอันนี้แล้วก็เอามากินกับวาซาบิแล้วก็soy sauce นะคะ ก็เดี๋ยวนิกกี้ก็จะกินอันนี้อันนึง เนี่ยทุกคนแค่อันนี้อันเดียวก็ 14 แฟรงค์แล้วอะ
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นิกกี้ก็กำลังจะเตรียมตัวไป paddle tennis กันนะคะ ซึ่งอยู่ประมาณ 10 นาทีจากบ้านเราเองนะคะ แล้วตอนนี้นิกกี้ก็กำลังจะกินวิตามินซีนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ออกไปวิ่งข้างนอก แล้วตอนแรกมันหนาวมาก แต่พอเราวิ่งไปเรื่อยๆมันก็จะเริ่มร้อนใช่ไหมคะ พอกลับมาถึงบ้านเนี่ยนิกกี้เริ่มรู้สึกเลยว่าคอเราเริ่มแบบคอแห้งเราเริ่มแบบไม่สบายหรือเปล่า เมื่อวานนี้นิกกี้ก็แบบอัดชาอัดวิตามินซี กินแบบ healthy food เลยนะคะ เพราะว่าวันจันทร์นี้นิกกี้ต้องไปทดสอบงานใช่ไหมคะ เราก็ไม่อยากจะไม่สบายนะคะ แต่วันนี้รู้สึกดีขึ้นแล้ว ตอนนี้นิกกี้กำลังจะเริ่ม diet แล้ว เราไม่ใช่ diet อย่างเดียวนะคะ ทุกคนเราอะเริ่มจะ track ด้วยนะคะ ว่าวันหนึ่งเรากินแคลอรี่เท่าไหร่อะไรแบบนี้นิกกี้ก็จะใช้แอปนี้นะคะ ชื่อว่า MyFitnessPal อะไรที่เรากินก็แล้วแต่เนี่ยเราสามารถสแกนโค้ดได้เลย แล้วเขาก็จะบอกนะคะว่าอันนี้มันกี่แคลอรี่อะไรแบบนี้แล้วนิกกี้ก็มีที่ชั่งน้ำหนักด้วยนะคะ เราก็จะได้รู้แบบเป๊ะเลยว่าอันนี้มันกี่แคล แล้วพอเราทำแบบนี้ทุกคนมันทำให้เราคิดเลยนะว่าสิ่งที่เราคิดว่าแคลอรี่น้อยอ่ะไม่จริงเลยนะคะแคลอรี่เยอะมากเหมือนแบบเมื่อเช้านี้นิกกี้กินเห็ดใช่ไหมคะพอนิกกี้ชั่งไปปุ๊บแล้วก็มา calculate นะคะแค่เห็ดอย่างเดียวก็100แคลอรี่แล้วอะค่ะก็คือตกใจมากเลยว่าเออทำไมแค่เห็ดมันเป็นผักแต่ทำไมแคลอรี่มันเยอะอะไรอย่างเงี้ยนิกกี้คิดว่ามันเป็นแบบ good idea มากเลยนะคะทำให้เราเห็นเลยว่าบางอย่างที่เราคิดว่า healthy สำหรับเราเนี่ยมันไม่ได้ healthy ตลอดไป แล้วถ้าสมมติตอนนี้นิกกี้จะลดความอ้วนนะคะ วันไหนที่เราไม่ออกกำลังกายเนี่ยนิกกี้ตั้งเป้าไว้ 1,200 ถึง 1,300 แคล แต่วันไหนที่ออกกำลังกายเนี่ยก็จะเป็นประมาณ 1,500 1,400 1,500 อะไรแบบเนี้ยค่ะ เหมือนแบบกินครัวซองหนึ่งชิ้นอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนคิดว่าเออชิ้นนี้มันชิ้นเล็กแต่ที่จริงแล้วอะครัวซองเนี้ย350 แคล คือมันทำให้เราเลยเห็นเลยนะคะ ว่าเออทำไมเราแบบเพิ่มน้ำหนักได้ง่ายมาก ถ้าสมมติว่าเราไม่เข้าใจอาหารพวกนี้จริง ๆนะคะ เหมือนไข่ใบหนึ่งก็ 100 แคลแล้ว ก็วันหนึ่งเรากินตอนนี้นะคะ แค่วันละ 2 มื้อก็คือมื้อกลางวันแล้วก็มื้อเย็นค่ะ เพราะว่าตอนเช้านิกกี้ทำ fasting ก็แค่กินกาแฟดำนะคะ ก็เดี๋ยวตอนนี้เราก็กำลังจะเตรียมตัวไป paddle tennis กับเพื่อนสามีอีก 2 คนนะคะ 2 คนนี้เขาเพิ่งย้ายมาอยู่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ แล้วนิกกี้ได้เจอเขาหลายครั้งมาก เขาเป็นแก๊งเดียวกันกับที่เราไปเล่นแบรี่ด้วยกันนะคะ แล้วเขาอายุน้อยกว่าพวกเราเยอะเลยค่ะ แต่ว่าเขาแบบโตกว่าอายุเขาอะค่ะ แล้วนิกกี้แบบชอบคู่นี้มากนะคะ เราชอบอะไรเหมือนกัน คุยกับเขาง่าย แล้วก็เป็นคนที่ active แบบชอบออกกำลังกายไม่กินเหล้าอะไรแบบนี้เหมือนพวกเราใช่ไหมคะเราก็เลยแบบเออ เข้ากันได้นะคะ ก็หาเพื่อนก็หายากนะคะที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ เพราะว่าคนที่เนี่ยเขาจะค่อนข้างแบบ conservative นิดนึง คือแบบเขาจะไม่ open ตั้งแต่แรกที่เราเจอเขา เราต้องแบบเป็นคนที่ชักชวนก่อนอะไรแบบนี้เขาไม่ค่อยเปิดเหมือนคนไทย คนไทยเราจะแบบ friendly อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเราเล่น padel เสร็จเขาก็จะอาบน้ำกันใช่ไหม แต่ส่วนใหญ่แล้วค่ะที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ เวลาเราไปอาบน้ำพวกฟิตเนสหรือแบบเทนนิสอะไรแบบเนี้ยมันจะเป็น open shower ก็คือมันจะเป็นแบบที่อาบน้ำแบบเปิดอะคนทุกคนก็จะแก้ผ้าแล้วก็อาบน้ำอยู่ด้วยกันห้องนั้น 10-20 คนก็ว่าไปแต่คือเราไม่ชินนะคะทุกคนนิกกี้ก็เลยคิดว่าเราจะไม่อาบน้ำที่นั่นนะคะ เพราะว่าเรายังอายอยู่คือแบบพูดไม่ถูกคือเราไม่มันไม่ชินเนาะที่จะแบบมาอาบน้ำต่อทุกคนแล้วก็แบบแก้ผ้ากันหมดเลยอะไรแบบเนี้ยนิกกี้ก็เลยคิดว่า วันนี้ไป padel นิกกี้ก็จะไม่อาบน้ำนะคะ โอเค เราต้องเริ่มไปแล้วนะคะ
ถึงแล้วนะคะ ชื่อว่า Uni Padel
วันนี้เราก็ได้จอง 1 ชั่วโมงครึ่งนะคะสำหรับ 4 คน แล้วก็เช่าไม้แบด paddle เนี่ย 4 อันนะคะ ทั้งหมดก็ 120 แฟรงค์ค่ะ
I probably want. Wait, it's the same order.
This one you want, I think.
ทุกคนตอนนี้นิกกี้ก็ถึงบ้านแล้วนะคะ คืออัดอะไรไม่ได้เยอะนะคะ เพราะว่าตั้งใจเล่นกันมากแล้วนิกกี้รู้สึกผิดมากเลยทุกคนคือเราเล่น paddle tennis ไม่เก่งอะเนาะคือถ้าสมมติว่าเราไปเล่นกันแบบสนุกสนุกนิกกี้ก็ยังแบบเออตีได้บ้าง แต่วันนี้เขาเล่นกันแบบนับ point กันนะคะ มันก็เลยมีความรู้สึกกดดันเรานิดนึงแล้วนิกกี้เล่นไม่เก่งเลยทุกคน แต่ว่าพวกเพื่อนๆอะเขาเล่นเทนนิสกันมาก่อนแล้วแฟนนิกกี้ก็เก่งเทนนิสด้วยนะคะเขาก็เลยเล่นเป็นกันไง เพราะว่าถ้าใครเล่นเทนนิสไม่เป็นเรามาเล่น padel มันก็จะค่อนข้างยากนะคะ วันนี้นิกกี้ก็รู้สึกผิดมากเลย ตอนนี้นิกกี้กำลังจะอบฟักทองนะคะ แล้วก็กินกับ fish sticks นี่นิกกี้ roast pumpkin แล้วก็ใส่ olive oil นิดนึง แล้วก็ salt and pepper แล้วนิกกี้ชอบกินอันนี้มากเลยทุกคนคือ fish sticks จากยี่ห้อเนี้ยค่ะยี่ห้อกัปตันอร่อยมาก จะกินอันนี้แค่ 5 ชิ้นก็จะตกประมาณ5ชิ้นตกประมาณ 200 แคลกว่าๆค่ะ ก็ถือว่ายังโอเค พอนิกกี้มาเช็คในแอปเนี่ย นี่แคลอรี่ต่อวัน นิกกี้ยังเหลือ 88 แคลนะคะ อันนี้ก็อาจจะแบบเก็บไว้กินของหวานตอนจบ วันหนึ่งนิกกี้ก็ set target เห็นไหม1,200วันนี้ออกกำลังกายนิดนึงนิกกี้ก็ตั้งประมาณ1,300เครื่องอบก็น่าจะร้อนพอแล้วนะคะ เอามาใส่ แล้วนิกกี้ก็จะชอบแยกแบบนี้ อันนี้ค่ะจะใช้เวลาประมาณ 25 นาทีถึง 30 นาทีนะคะ ก็จะใส่อันนี้แล้วอันเนี้ย fish sticks ใช้เวลาประมาณ 10 ถึง 15 นาทีค่ะ นิกกี้ก็จะอบอันนี้ไปก่อนสัก 20 นาที แล้วค่อยเติม fish sticks ทีหลัง
สำหรับ Weekend Vlog นี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย